สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆบ้านๆอร่อยๆทานกันค่ะ วันนี้เป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดนะคะ แซ่บๆนัวๆอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดค่ะ พอน้ำของเราเริ่มเดือดจัดนะคะ เราก็จะใส่ ตะไคร้แล้วก็พริกแดงตำ ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะสำหรับหน่อไม้ดองเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างหลายๆน้ำนะคะ เพื่อลดความเค็มค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกงต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำเดือดอีกรอบค่ะ พอหม้อของเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลากดลงไปค่ะ สำหรับเนื้อปลากดนะคะ เราก็นำไปหั่นล้างทำความสะอาดหลายๆรอบนะคะ ล้างด้วยเกลือแล้วก็ล้างด้วยมะนาวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้ปลากดของเรามีไข่ด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะแกงต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ปลาของเราสุกดีนะคะ ขั้นตอนนี้เราห้ามคนหม้อเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้แกงหน่อไม้ส้มของเรามีกลิ่นคาวได้นะคะ แกงต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าปลาของเราจะสุกได้ที่นะคะ ค่ะสำหรับปลาของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงรสค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยชูรสนะคะ สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาก็ได้จะใส่เกลือก็ได้ค่ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนค่ะ เพราะว่า หน่อไม้ส้มของเราจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราต้องชิมดูรสชาติก่อนค่อยใส่น้ำปลานะคะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาชิมรสชาติดูกันเลยค่ะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ แซ่บมากๆเลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่ใบแมงลักลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่ปลากดค่ะ เมนูง่ายๆบ้านๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ